เนี่ยกัญชาเสรีในประเทศไทยแต่เราเห็นคุณโอ้โหเอามาสูบกันคุณรู้ไหมฮะวันนี้อีกหน่อยคำหนึ่งคืออย่าทำกัญชาให้เป็นใบกะเพรา
ครับ
อืม
วันหนึ่งถ้าเราทำกันอย่างนี้ปุ๊บกัญชาจะกลายเป็นใบกะเพรา
อืม
เราจะใช้กัญชายังไงให้ปลอดภัยครั้งหนึ่งเมื่อ3 ปีที่แล้วจำแม่มดกัญชาได้ไหมฮะ
จำได้ครับผม
ครับผม
ขอต้อนรับแม่มดกัญชาสู่รายการแฉอีกครั้งหนึ่งฮะ
ไปทางไหน
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่มดกัญชาครับ
ขอบคุณอันนี้เชิญมาด่วนที่สุดเลย
จริงๆอยู่อเมริกาส่วนใหญ่จะไม่อยู่อเมริกาส่วนใหญ่
อยู่อเมริกา แต่ตัวฉันเองเนื่องจาก
ไม่ตอนนี้อยู่พัทยา
ฉันเป็นคนเชื่อนาง
ตอนนี้อยู่พัทยา
พี่จะหยอดบ่อยใช่ไหมก็คือของแม่มดเหรอ
ก็เนี่ยของนางไงแหละฉันเป็นคน
อ๋อ
ทุกคนตั้งแต่ตอนสมัยก่อน
ตั้งแต่ยุคแรกๆอ่ะก็คือแม่มดกัญชา
สวัสดีอีกรอบนะครับ
จริงๆฉันรู้จักกัญชาฉันศึกษาพร้อมมากับเขามาตลอดตั้งแต่
สวัสดี
อืม
แบบว่าประเทศไทยรู้สึกกัญชาคือยาเสพติด
ใช่
ครับ
จนวันหนึ่งตัวเองลูกน้องอย่างที่บอกลูกน้องตัวเองทุกคน
อืม
พ่อเป็นมะเร็งหมด
ครับ
ครับ
แล้วก็ คุณย่าตัวเองก็เป็นมะเร็งก็เลยใช้แล้วก็ไปซื้อกันก็ใช้กัญชาแต่ใช้ของย่าตัวเองไม่ทัน
ไม่ ยัง อ๋อใช้คุณย่าตัวเองไม่ทัน
แต่ใช้แบบทางการแพทย์นะที่ต่างประเทศเขารองรับนะ
อย่างผมอะในมุมผมอะเด็กยุคใหม่อะผมไม่รู้ว่ากัญชาพอมันถูกต้องปุ๊บเนี่ยมันควรดูดหรือว่ามันควรจะต้องทำอะไรบ้างนี่อยากรู้
นี่ไงอ่ะคุณต้องถามเขาเลย
ถามเลยถามแม่มดเลย
อยากถามครับ
ไม่ควรทั้งนั้นนะคะ
ไม่ควรเลย
ไม่ควรทั้งนั้นถ้าไม่มีความรู้
อ่า
อ่า
ค่ะวันนี้เราคือหลังจากที่เราผลักดันมาใช่ไหมคะพอปลดล็อกวันที่9ตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันโล่งเพราะมันคือหน้าที่ของเรา
ครับ ครับ
อืม
ที่จะผลักดันให้กัญชาหลุดจากยาเสพติดแล้วคิดว่ามันน่าจะเหมือนยกภูเขาออกจากอก
ครับ
แต่พอหลังจากวันที่9นี่กลายเป็นภูเขา10อันนี่ทับอกเลย
เพราะอะไรฮะ
อืม
เพราะว่าช่วงที่เราผลักดันต่อสู้จะมีเคสมีความรู้เกี่ยวกับกัญชาการแพทย์ออกมาเยอะแล้วคิดว่าหลังปลดล็อกอะเคสมันจะเยอะพอหลังปลดล็อกปุ๊บนี่สื่อทุกที่เลยค่ะทุกอันที่ออกเป็นกระแสต่อต้านหมดเลย
ถูกต้อง
ค่ะมีแต่เรื่องที่ไม่ดีใช้ผิดคนเมาคนจะอาละวาดคนกินกัญชาแล้วเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
อืม
ซึ่งมันไม่ make sense เลย
ฮะ
อืม
ค่ะแล้วก็ทำให้นอนไม่หลับตั้งแต่วันที่9มาเนี่ยค่ะเครียด
วันนี้ขอความเข้าใจเราเบรกแรกที่เราไม่อ่านข่าวเพราะเราอยากให้คุณรู้จักกับว่ากัญชา
ครับ
ค่ะ
35 ล้านฮะวันนี้คนที่เขาบอกว่าให้เข้าแอปพลิเคชันปลูกกันเนี่ย
ลงทะเบียนในแอปเนี่ย
ครับ
35 ล้านคนเท่าว่าคนใช้ครึ่งประเทศสนใจกัญชาหมดเลย
ครับ อืม
อืม
สรุปแล้ว วันนี้กัญชามันจะเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ไหม
เป็นถ้าเราทำเป็นค่ะ
คือยังไง
คืออย่างนี้เราแบ่งถ้าเอาเรื่องพืชเศรษฐกิจนะคะเราแบ่งออกเป็น2อย่างอันที่1ก็คือที่เขาปลดล็อกให้ใช้ก็คือลงทะเบียนเพื่อใช้ในครัวเรือน
ครับ
ครัวเรือนก็คือเราใช้เองใช้ในบ้านใช้มาต้มเป็นชาทำกับข้าวนะคะอันนี้คือใช้ในครัวเรือน
ครับ
อันที่2ถ้าใช้ทางด้านการพาณิชย์หรือเศรษฐกิจเนี่ยเดี๋ยวกฎหมายก็จะออกมาก็จะต้องมีการลงทะเบียน register
ครับ
ต่างๆอันนั้นมันต้องแบ่งออกเป็น2อันแต่บังเอิญว่าวันนี้เป็นวันที่4 กฎหมายลูกเนี่ยค่ะยังไม่ออกมาตาม
อืม ครับ ยังไม่ออกยังตามออกไม่ทัน
ค่ะ
ถ้าพูดถึงใช้ในครัวเรือนล่ะครับเพราะวันนี้เราก็จะเห็นนะว่าพอปลดล็อกกัญชาปุ๊บถ่ายรูปเลยต้นโตหมดแล้ว
โอ้โหโตหมดแล้วทุกคนเลย
ใช่
ใช่
ต้นโตทุกคนเลยใช้ในครัวเรือนให้ถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเราจริงๆเนี่ยจะต้องใช้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ใช้ยังไงก็คือต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ได้
ยังไงกระดุมเม็ดแรกคือ
ครับ
กระดุมเม็ดแรกคือเราต้องรู้ว่าต้นที่เราปลูกณวันนี้นะคะพวกเราทุกคนที่ฟังนี่ใครที่ดูแชร์ออกไปให้เยอะที่สุดเพราะนี่คือครั้งแรกของประเทศไทยที่เราจะได้ยินบทเรียนแบบนี้
ครับ
ปัจจุบันนะคะกัญชา1ก็คือกัญชา2ก็คือกัญชง
ครับ
3คือ CBD flower
อ๋อ
มันต่างกันยังไงสารอย่างนี้
3อันนะคะวันนี้โลกไม่ได้มี2อย่าง
ครับ
ครับ
โลกมี3อย่าง
คุณฟังดีๆนะฮะ1กัญชา
ชา
ใช่ค่ะ
2กัญชง
กัญชง
ครับ
3
CBD flower
CBD flower
คืออะไรคะ CBD
CBD ที่น้องมดดำใช้ไง
อ๋อ <laughs> ที่มันดำหยอดเนี่ยแหละ
อ๋อหยอด
ค่ะ
เป็นน้ำ
นั่นคือ CBD ไม่ใช่ทั้งกัญชาและไม่ใช่ทั้งกัญชง
แล้วมันอยู่ในต้นกัญชาหรือมันคนละแบบกันเลยครับ
คนละแบบเลยค่ะ
โอ้
คนละเรื่องเลยเหรอครับอ๋อ
ใช่นี่คือความรู้ใหม่ที่ประเทศไทยยังไม่มีใครพูดแม้แต่คนเดียว
แสดงว่าที่พ่อที่มาดำเอามาหยอดที่เอามาหยอดให้ลูกน้องที่เวลาพ่อไม่สบายคือ CBD flower
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ทั้งกัญชาและไม่ใช่ทั้งกัญชง
อ๋ออันนี้เพิ่งรู้
แล้วมันอยู่ในลำต้นหรือว่ามันอยู่ในไหน
ใช่ค่ะ
เนี่ยต้องให้ก่อนอธิบาย
อยู่ที่ดอก CBD flower flower ก็คือดอก
อ๋อดอก
ดอก
ใช่ไหมคะกัญชงวันนี้ถ้าจะทำกัญชงต้องไปทำเสื้อผ้าทำเส้นใยทำอะไรทำรถทำบ้านอีลอน มัสก์เขาประกาศแล้วเขาจะทำรถจาก
กัญ
กัญชง
กัญชงจาก
ชง
ให้เป็นเส้นใยเหมือนเคปล่าอย่างนี้
เฮม ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ถักทอเป็นเส้นใยมันเหนียวแข็ง
อ่าฮะหรือว่า เม็ดที่เขาบีบที่มีโอเมก้า369นั่นคือ hemp seed oil นั่นคือกัญชง วันนี้คนไทยต้องเข้าใจทั้ง3อย่างนี้ก่อน
ครับ
นะคะแล้วถามว่าเราจะใช้ครัวเรือนยังไงอันที่หนึ่งแหล่งที่มาค่ะ
เออ
ครับ
ที่เห็นแล้ว ถาม FC คือพี่เนี่ยเหมือนถังขยะ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับกัญชาในประเทศไทยทุกคนจะ
โยนลงมาให้พี่หมดเลย
รายงานที่นี่หมดเลยค่ะคนจะด่าคนจะชมอะไรทุกอย่าง พี่ถามเลยว่ากำลังปลูกต้นอะไรเขาทุกคนก็โชว์ต้นปลูกต้นอะไร ไม่รู้ค่ะ
กัญชา หางกระรอกอ่ะ
ไม่รู้แม้กระทั่งสายพันธุ์ที่ปลูก
ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ที่ปลูกน่ะกัญชงหรือกัญชา
เออ
ปลูกไปอ่ะจะไปใช้ต้มหรือปลูกไปจะไปทำเสื้อผ้ายังไม่รู้เลย
เออ
ครับ
ถ้าปลูกกัญชงคุณทับมีประโยชน์ที่สุดคือทำเสื้อผ้า
ทำเสื้อผ้า
ใช่ไปทำเสื้อผ้าไปทำไฟเบอร์
อ้าวคนละเรื่องเลย
เหมือนกับชุด ที่เราที่ของบนดอยที่เขาทำกันนะคะ
มันคนละเรื่องเลยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อที่เป็นเสื้อกัญชงอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราปลูกถูกหรือว่าปลูกผิดยังไงครับผม
ถึงบอกกระดุมเม็ดแรกคุณน็อตจะต้องรู้ว่าคุณน็อตได้ต้นนี้มาจากใคร
ต้องมีแหล่งที่มา
ใช่ต้องรู้ต้องถามเขาอย่างเมื่อวานพี่อ๋องเริ่มครั้งแรกที่ เริ่มขายนะคะ CBD flower
เออ
คนก็ยังมีมาโพสอีกเฮ้ย แม่มดจะมอมเมาหรือเปล่าเนี่ยก็บอกอยู่ยังไม่รู้เลย CBD flower เลยกินให้ตายก็ไม่เมา
ครับ
CBD ไม่เมา
ไม่เมากินให้ตายก็ไม่
THC เมา
THC เมา
เมาไม่มีผลต่อสมองฉะนั้นประเทศสหรัฐอเมริกาวันที่1
THC เมา
มกราคม 2018 ประธานาธิบดี ชื่ออะไรนะคนเก่า
โดนัลด์ทรัมป์
โดนัลด์ทรัมป์
โดนัลด์ทรัมป์เขาปลดล็อกให้แล้วคนที่อายุน้อยที่สุดใช้อายุแค่4 เดือน
4 เดือนใช้ได้แล้วสำหรับ
ค่ะเพราะว่ามันไม่มี
CBD
CBD
ผลต่อสมองไงคะ
อ๋อ
5 มหาวิทยาลัยแพทย์เขาแนะนำให้ใช้ CBD ใช้ได้หมดแม้กระทั่งเด็กเพราะไม่มี
ครับ
THC
อืม
แต่ถ้าเรายังเป็นเฮมหรือเป็นกัญชงเรายังไม่รู้เลยมันมี THC มีอะไรเท่าไหร่ คราวนี้พี่จะสอนที่วันนี้ประเทศไทยเราใช้คำว่า 0.2% เป็นยาเสพติด โอเคเขาเอาไว้แค่แบ่งว่าอันนี้คือ กัญชงหรือกัญชาเท่านั้น
ครับ
จริงๆไม่ใช่ยาเสพติดแล้วก็มีสื่อออกมาพูดผิดว่าโอ๊ยถ้าเราใช้ 0.2% เนี่ยมันจะเมามันจะติดยาจะเป็นขี้ยาจะตายจะอะไร
อันนี้ไม่ใช่ไม่ถูกต้อง
ไม่ใช่เพราะไม่มีความรู้ไงคะ
อืม
วันนี้พี่จะบอกเลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยกำลังมีปัญหาอย่างหนักคือคนไทยไม่มีความรู้ผู้นำต่างๆไม่มีความรู้
อืม ไม่มีข้อมูลเพียงพอสำหรับประชาชนที่จะเข้าใจ
วันนี้สิ่งที่เราต้องเข้าใจ
พูดก็ผิด
ผิดหมดเลยวันนี้ทุกคนเตรียมหมดแล้ว
อืม
เตรียมปลูกกัญชาเ
ใช่
ถูก
พราะเราได้ยินข่าวไงฮะโอ้โห
บ้านละ6 ต้น
รายได้ปลูกกัญชาเดือนละถึงล้านหนึ่ง
อืม
อืม
200,000เขาบอกที่ลาวเนี่ยปลูกกันหมดแล้วแต่ไม่รู้จะไปขายใครเลย
ใช่กิโลละ500
กิน อะไรนะ
500ค่ะแต่ถ้ากัญชงนี่นะกิโล5
แบบแห้งด้วย
บาท
กัญชง5 บาท
5 บาทที่มันทำเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ
กัญชา 500
คุณฟังดีๆนะฮะปลูกไปปลูกมาถ้าคุณปลูกกัญชงจะเหลือ5 บาท
อืม
ถ้าสมมุติคุณปลูกผิดกัญชาจะเหลือกิโลละ
500
แต่ถ้าเป็นดอกนะมันอยู่ที่ต้นหรือว่าดอก
ถ้าเป็นดอกอะ
อ่า
ถ้าเป็นดอกเวลานี้นะคะแล้วแต่มันขีดตั้งแต่100จนถึง
ขีดละนะ
500 ขีดละค่ะก็ตกกิโลละแสนถึง
ขีดละ
5,000
500,000
ฮะ
ถ้าสมมุติเป็นดอก
ณ ตอนนี้ อีก4 เดือนเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเพราะว่าอย่าลืมว่าอายุของกัญชาเนี่ยมันแค่4 เดือน
ครับ
4-5 เดือนมันออกดอกอีก 4-5 เดือนเดี๋ยวราคาจะเปลี่ยนจ้ะ
ขึ้นหรือลง
เปลี่ยนดีขึ้นหรือเร็วลงฮะ
ราคาลง
อ๋อมันจะเยอะแล้ว
ราคาต้องลงค่ะเพราะทุกคนปลูกได้หมด
อ่า อ่า
แล้วก็วันนี้ก็ดีใจนะพี่เห็น
ฮะ
อ๋อเหรออีกหน่อยมันจะถูกหมดเลย
ชาวนาชาวสวนอ่ะ
อืม
เขามาขายกันข้างทางแล้วได้เงินกันได้เงิน
กลับไป
ครับแล้วพอกฎหมายมันออกมาแบบนี้ว่าแบบให้แบบนู่นนี่กัญชาอย่างเงี้ยถ้าสมมติไปสูบที่สาธารณะอย่างนี้ไม่ได้ถูกไหมครับ
กลับไป ไม่ได้ครับ
ไม่ได้มันมีกฎหมายเรื่องควันอีกที่
ไม่ได้
ใช่มีกฎหมายเรื่อง
เรื่องควัน
รบกวนคนอื่น
ควัน ค่ะ
เอาอะไรเงี้ยถ้าเพื่อนผมหรือใครที่มันดูดแล้วมันแบบบางทีมันช้ามันมีผลกระทบหรือว่าแบบบางคนไม่เคยลองเงี้ยแล้วพอมันแบบมันเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยมันจะอันตรายไหมครับ
อันตราย พี่บอกเลยพี่บอกแล้วไงว่าจะบอกคนไทยทุกๆคนว่าก่อนที่คุณจะเอากัญชาเข้าปากคุณ โอเคก่อนที่คุณจะเอากัญชงกัญชา THC CBD whatever เข้าปากคุณจะต้องรู้ว่านั่นคืออะไรต้องถามคนที่ให้นะคะเหมือนรายการที่เมื่อกี้ค่ะที่น้องเขาปริ้นออกมาว่า
นั่นคืออะไรก่อน
คุณสรยุทธ์
รายการ คุณสรยุทธ์บอกว่า
ของพี่ยุทธ
อืม
ของพี่ยุทธทีมงานพี่ยุทธคือเมื่อก่อนพวกฉันก็เคยทำมาเนี่ยแหละคุกกี้กัญชามันเมาอยู่แล้วเนื้อออกมามี
อืม
THC แต่เขาบอกบางคนเนี่ยถ้าสมมติมันแพ้เนี่ยคุกกี้กัญชานี่ตายได้นะ
เหรอ
ก็อยู่ที่เขาแพ้ อยู่แพ้ ความรู้จดไว้เลยนะคะที่บ้านหนึ่งถ้าคุณจะใช้กัญชาโดยทั่วไปเนี่ยห้ามมี THC เกิน 5 มิลลิกรัมต่อวันในน้ำหนักที่ไม่เกิน 80 กิโล
จะรู้ได้ยังไงอ่ะ
มันก็ต้องคนที่ขายไง
อ๋อ
คนที่ขายให้เราเนี่ยจะต้องให้ความรู้เรา
ครับ
แต่
คนที่จะขายกัญชาต้องมีความรู้ ไม่ใช่คนขายก็ไม่มีความรู้ไอ้คนเอาไปกินก็ไม่มีความรู้ แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นปัญหาแล้วเราไม่อยากเดินถอยหลังอีก
มันก็แย่หมด อืม
วันนี้พี่บอกตลอดว่ากัญชาคืออนาคตของคนไทย
ครับ
เพราะหนึ่งเราเป็นที่หนึ่งของเอเชีย เราปลดล็อกตอนนี้เราดังมากทั่วโลกสองมันจะเป็นเรื่องของ medical tourism ก็คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
อืม ครับ
และแต่เราทุกคนในประเทศไทยต้องใช้อย่างถูกต้องต้องเข้าใจ ถ้าคนในประเทศไทยไม่เข้าใจใช้มั่วซั่วกันอยู่อย่างที่เราเห็นข่าวนะคะมันจะไปเดินได้ไงข่าวมันก็จะออกไปต่างประเทศ คนต่างประเทศก็อุ้ยตายละ
ก็ไม่กล้าแล้ว
ไปเมืองไทยกัญชามีพิษเนี่ยเพราะกัญชาเนี่ยไม่ได้ปลูกง่ายนะพี่บอกเนี่ย
เอาบางคนเขาบอกว่า
คุณนายมดดำจะให้ไปปลูกเป็นหมื่นไร่พี่บอก
มันเหมือนวัชพืช โยนไปแล้วก็ขึ้นมา
โอ้ย
อันนั้น
น็อตถ้างั้นกูไม่เป็นดาราแล้ว
บางคนเขาบอกอย่างนี้บางคนเขาบอก ไปปลูกกัญชาแล้วเนาะ
กูไปปลูกกัญชาแล้ว
ไปโยนกัญชา ใช่
ทีเนี้ยปัญหาแม่มดเห็นอยู่แล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยว่ามันเกิดขึ้นอะไรและอนาคตมันจะบานปลายไปใหญ่เราควรจะเริ่มต้นแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร
ใช่ค่ะ พี่ว่านะคะ คือกฎหมายยังไม่ออก แต่กฎสังคมเนี่ยกับจิตสำนึกต้องเริ่มทันที
อืม
สิ่งคนที่มีอิทธิพลและสำคัญที่สุดพี่ว่าไม่ใช่รัฐบาล คือสื่อมวลชนทุกๆ คนเนี่ยค่ะ
อืม
น้องๆ สื่อมวลชนข่าวที่จะออกไปให้ความรู้เนี่ยจะไวกว่ารัฐบาลเลย
อืมมันจะถึงเขาทันที
รัฐบาลนี่ มันจะต้อง มีระบบระเบียบหรือกว่าจะออกกฎอะไรใช่ไหมคะแต่สื่อมวลชนตอนนี้ค่ะ
ครับ
จะเป็นเรียกว่าได้บุญกุศลอันครั้งยิ่งใหญ่
อืม
ที่จะทำให้คนไทยเนี่ยเข้าใจวิธีการใช้กัญชาอย่างถูกต้อง
ปลูกกัญชา
อืม
เอาละต่อไปคำถามขออนุญาตถามเพื่อให้คุณได้รู้ณวันนี้อันนี้ไม่ได้
ค่ะ
approve นะครับไม่ได้หมอไม่ได้บอกว่าสามารถรักษาได้แค่ยับยั้ง กัญชาวันนี้ถ้าสมมติสกัดออกมาแล้วจริงๆสกัดออกมาแล้วเนี่ยเขาบอกยังยากเนาะเพราะเครื่องสกัดน้ำมันจริงๆเครื่องละ400-500 ล้าน
ครับ
ยังไม่มีใครซื้อมาหรอกถูกต้องไหม
อืม ยังโฮมยูสยังไม่ได้
เมืองไทยมีคนซื้อมายังฮะ
มีแล้วค่ะ
ของเมืองไทยมาซื้อมาแล้ว แต่วันนี้คนไทยของเราคือสมมติเราจะปลูกกัญชาที่บ้าน
อืม
จะต้องทำยังไงถึงว่าในอนาคตมันจะได้มีค่าน้ำค่าไฟอย่างที่รัฐบาลก็เคยประกาศไว้
โอเค พี่จะแยกให้เป็นสองอย่าง อันที่หนึ่ง
เอาแบบที่คนเข้าใจได้เลย
ค่ะดิจะพูดภาษาชาวนาชาวสวนชาวบ้านเลยนะคะ อันที่หนึ่งก็คือว่าเวลาเราไปรับต้นหรือว่าเม็ดมาให้ถามว่าอันนี้เป็นกัญชงหรือกัญชา
อืม
อันที่สองการปลูกในบ้าน อันนี้พี่แนะนำเลยเผื่อรัฐบาลจะนำไปพิจารณา
ครับ
นะคะ ก็คือว่าการปลูกในบ้านปกติที่อเมริกาเนี่ยเวลาปลูกจะต้องไม่ให้คนข้างบ้านเห็น ไม่ให้เห็นคนข้างนอกเห็น อันที่สองก็คือว่าต้องห่างจากสถานศึกษาเนี่ยอย่างน้อย 200 เมตร
อ๋อครับ
นะคะ แล้ว คนที่ปลูกพ่อแม่เนี่ยจะต้องนั่นหมายความว่าคุณมีกำแพงแล้ว วันนี้ผู้ปกครองห่วงใยเยาวชนลูกหลาน
ครับ
ว่าเอ้ย กัญชามันจะมีทุกที่มีในบ้านลูกฉันจะติดยาจะเป็นขี้ยาจะเป็นอะไรมันอยู่ที่พ่อแม่สอนลูก
อืม
เพราะว่าตอนนี้กัญชาที่ปลูกในบ้านเนี่ยค่ะ เราคนข้างนอกไม่เห็นมันอยู่ในบ้านเราพ่อแม่จะต้องเป็นคนสอนลูกว่าลูก
ว่าต้อง
อะไร
มันอันตรายนะ
สมควรไม่สมควรลูกอายุไม่ถึง20ลูกอย่าใช้นะลูกก็จะถามต่อทำไมอ่ะทำไมถึงใช้ไม่ได้พ่อแม่ต้องตอบให้ได้นะคะ
อืม อืม
นั่นคือครับนั่นคือสิ่งที่จะต้องปลูกสร้างกันในบ้าน
ครับ
สองวันนี้ ดินที่จะปลูกอะ คำว่าออร์แกนิกจริงๆของประเทศไทยเรามียัง
มีแล้วค่ะ
ถ้าสมมติดินของเราเคยใส่ปุ๋ยเคมีเคยใส่อีปุ๋ยเม็ดทั้งหลายบ้านหล่อนใส่ไหมปุ๋ยเม็ดบ้านใส่ไหม เขาบอกกัญชาเนี่ยมันมีประโยชน์นะฮะแต่มันสามารถดูดสารพิษได้หมดทุกอย่างเลยเหมือนกันจริงไหม
ใช่เป็นวัชพืชที่ดูดสารพิษ
เพราะฉะนั้นการจะปลูกที่จะทำให้มันมีมูลค่าและมีประโยชน์เราจะต้องทำยังไง
ต้องปลูกแบบออร์แกนิก
อ่ะคำว่าออร์แกนิกเป็นยังไง
ก็คือเริ่มตั้งแต่ดิน
ดินต้องทำยังไง
ปุ๋ยที่ใช้นะคะต้องเป็นดินออร์แกนิกต้อง test ทั้งหมดเพราะว่าไม่งั้นมันไปส่งผลต่อกัญชาโดยตรง
ในอนาคต
อืม
พอมัน
อืม
ช่อดอกขึ้นมาปุ๊บก็กัญชานี่มันล่อแมลงแมลงชอบมากแล้วบ้านเราเพี้ยนะคะเป็นศัตรูตัวฉกาจแล้วแมลงเยอะมาก
ครับ อืม
ครับ
ค่ะต้องระวังอีกเรื่องยาฆ่าแมลงต้องไม่ใช้เด็ดขาดนะคะการจะเก็บดอกอาทิตย์4อาทิตย์สุดท้ายการเก็บดอกการใส่ปุ๋ยแตกต่างกันหมดค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องศึกษาคุณฟังดีๆนะ
โอ้เนี่ยมันต้องมีความรู้จริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเราจะค่อยๆให้การศึกษาสองมันไม่ได้ง่ายไม่ใช่เอาไปปลูกปุ๊บแล้วมันขึ้นโตได้เลย
มันไม่ง่าย
ครับ
สอง อันนี้ขออนุญาตถามคนที่ดูให้ค่อยเข้าใจนะ สองวันนี้ทุกคนปลูกกัญชากันหมดเลย จะไปขายให้ใคร ตอบมาดำสิ
กัญชาเนี่ยนะคะคนไทยจะเอาไว้ใช้เองเป็นการ
ไว้ต้มน้ำ
ใช่ค่ะจะต้มทำแกงอะไรต่างๆไว้ดูแลตัวเองประหยัด
ไว้ตำกับข้าวแทนผงชูรส
take care เป็นการเขาเรียกว่าดูแลสุขภาพเป็นการป้องกัน
เหมือนสมุนไพรในบ้าน
สุขภาพใช่เป็นสมุนไพรในบ้านที่จะต้องปลูกคู่มีกัญชาควรจะมีอะไรควรจะมีขมิ้น
อืม
เพราะว่าขมิ้นกับกัญชาเนี่ยมันเป็นตัว
อ๋อ
balance ส่วนกัญชาเนี่ยมันทำให้กระดึบกระดึบไอตัว
ขมิ้นอ๋อ
ทำให้ช้าไอตัวอะไรนะที่มันคานอย่างเงี้ย
ขมิ้น อ๋อ
อะไรนะ
สล็อตสล็อต
กี่ขา
สล็อตเนี่ย
สล็อตสล็อตมันจะ
อ๋อสล็อตสล็อต
ถามว่า
เอื่อยมันจะเอื่อย
เหมือนกับถามว่าคนเมากัญชาเนี่ยมันจะไปจับปืนมันจะไปทำร้ายคนไปมันไม่ได้มันเป็นสล็อต
มันจะช้
มันจะช้า
มันจะช้ามันจะอะไร
าเสื่อย
เพราะเนี่ยพอกฎหมายมันถูกถ้าสมมติวัยรุ่นหรือใครก็ตามดูดกัญชาเนี่ยบางทีมัน
ทุกอย่าง
อย่าแนะนำให้ดูดไม่แนะนำ
เราไม่ใช่
มันไม่ work อ่ะ
ให้ดูด
เอาจริงนะฟังนะ สิ่งที่คนถามมาว่าวัยรุ่นมันจะมาดูดกัญชากันนะ มันคือโบราณไปละเพราะเมื่อก่อนเขาห้าม
อืม
ครับ
เหมือนเมื่อก่อนน่ะยิ่งห้าม
ยิ่งทำ
มันยิ่งทำถูกต้องป่ะ
ครับ
แต่วันนี้ทุกอย่างเมื่อมันฟรีปุ๊บอะเราไม่ได้ตื่นเต้นและการดูดกัญชามันไม่กินเหล้าอะไปห้ามคนกินเหล้าได้ไหมล่ะ
อืม
ห้ามคนกินเบียร์ได้ไหมล่ะ
ครับ
คนกินเหล้าเมาไหมล่ะ
เมาหนักอีก
เมาหนักไหมล่ะ
อืม
คนกินเหล้าอะ เราห้ามเขาได้อ่ะกินเหล้าผิดกฎหมายไหมไม่ผิดหมายถึงฉันใดฉันกัญชาวันนี้ที่เขาปล่อยออกมาคือเขาปล่อยให้กัญชาเนี่ยถูกต้องเพื่อในการรักษา
ไม่ห้ามไม่ได้นะ การรักษาเท่านั้น
ถึงกระดาษที่เขาไปบอกโอเคถ้ามึงอยากจะเมาฟูมูลกันเหรอได้จัดฟูมูลกันกัญชากันเลยในอนาคตแต่วันนี้เราต้องตัดเราต้องก้าวข้ามผ่านว่าดูดกัญชาแล้วเมากันก่อน เพราะที่เมืองนอกอ่ะเขาทำบุหรี่ไฟฟ้ากัญชาขายกันแล้ว
เป็นยานะ
เป็นยาสำหรับมะเร็งปอดกันแล้ว
พาร์กินสันเอ่ยที่
ใช่ใช่
พากินสัน
กินสันช่วยได้
วันนี้ถ้าสมมติคุณไม่ก้าวข้ามผ่านตรงนั้นอะมะเร็งปอดคุณจะไม่มีกัญชารักษานะฮะ
ครับ
พากินสันคุณจะไม่มีกัญชารักษานะฮะคุณจะไม่มีกัญชารักษาในอีกหลายๆโรคถ้าคุณไม่ก้าวข้ามผ่านคำว่าเมา
ทีนี้กลับมาในครัวเรือนแล้วกันสมมติเราได้สายพันธุ์ที่ถูกต้องแล้วปลูกได้ต้นที่ถูกต้องแล้วปลูกในหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเราสามารถใช้ประโยชน์กับมันทางสุขภาพของเราในครัวเรือนเราอะไรได้บ้างครับส่วนไหนใช้ได้บ้าง
ค่ะ จะแยกเป็นสองอย่างวันนี้ก็มีคนออกรายการทีวีผิดอีกช่องหนึ่ง
ครับ เอาผิด
นั่นนะคะก็หนึ่งก็คือเขาบอกว่าเอาใบสดๆมาตำมากินใส่
ได้ไหม
อย่าไปทำมันเหม็นเขียว
อ้าว คือไม่อร่อยว่า
เอาแบบ
มันไม่อร่อย
งั้น
วันนี้คุณจะต้องบอก
มันเป็นแค่เทรนแต่มันไม่ใช่ความจริงไง
ณวันนี้อะสมมติเราปลูกแล้วอะมันจะมีประโยชน์ต่ออะไรกับคนในบ้าน
คือเอาง่ายๆนะกัญชาถ้ามันผ่านความร้อน60องศากัญชาถ้าสดเขาเรียกว่ามีสาร THCA
ถ้าสดมี THCA
ถ้าสดจะมี THCA เนี่ยไม่เมา
ครับ
อ๋อ
ถ้าสดนะเคี้ยวเข้าไปเคี้ยวกัญชาไม่เมา
ครับ
นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ผ่านความร้อน A หายเหลือแต่ THC เนี่ยจะเมา
เมาแน่
ฉะนั้นกัญชาถ้าโดนความร้อนแล้วจะเมา ถ้าไม่โดนความร้อน
อ๋อถ้าโดนความร้อนจะเมา
ใช่เกิน 60องศาใช่ใช่ใช่ครับ
คือการเผาไหม้แล้วเป็นควันอย่างนี้เมา แล้วถ้าต้มในน้ำแกงกินเพื่อความอร่อยอ้าวเมาเหรอ
เมา เมาครับ
เห็นไหมล่ะ
อ้าวนี่เข้าใจผิดหมดเลยเนาะ
ฉะนั้นต้นที่พี่น็อตจะเอามาพี่น็อตต้องดูว่ามันมี THC เท่าไหร่เห็นไหมเดี๋ยวนี้สายพันธุ์คือวันนี้เราต้องข้ามผ่านสายพันธุ์บ้านเราไปก่อนนะ
หางกระรอกลืมไปซะ
ลืมไปก่อนลืมไปก่อน
อ่ะ
เอาแค่เป็นกัญชาก่อนแล้วกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้เพราะฉะนั้นแม่มดจะต้องทำให้มันแคบลงมาแล้วล่ะ
ใช่เพราะว่าเรา
ให้เข้าใจง่ายๆแล้ว
วันนี้เราพูดกันกว้างอีกแล้ว แคบ
โอเคบีบมาใหม่
คนไทยวันนี้จะปลูกกัญชาตัวฉันเองก็ลูกน้องคนไหนถ้าสมมติตกงานไม่มีงานทำก็จะไปปลูกกัญชา
ครับ
เราจะปลูกสายพันธุ์อะไรดี
สายพันธุ์ที่มีลูกค้ารอซื้อ
คือ
ก็ต้องไปถามคนขายพี่บอกว่าก่อนเดี๋ยวก่อน
อ้าวกูจะไปรู้ไหมล่ะแม่มด
พี่บอกมดดำว่ามดดำถ้ามดดำจะปลูกกัญชาสิ่งแรกที่มดดำจะทำคืออะไรวันนั้นที่เราคุยกันที่ร้านอาหารคือไปหาลูกค้าไปหาตลาดก่อน
คือ ถูก
โอ
อย่าเพิ่งปลูกถ้าปลูก้เพื่อการค้า
อย่าไปมั่ว
ต้องรู้ว่าเขาต้องการสายพันธุ์ไหน
ใช่
ตัวไหนเพื่อไปทำอะไรก่อน
เพราะยาแต่ละอย่างมันใช้คนละสายพันธุ์กันหมดเลย
ใช่เดี๋ยวนี้เขาแยกสายพันธุ์หมดแล้ว
คุณฟังดีๆนะฮะหนึ่งถ้าคุณคิดจะปลูกกัญชาไอ้6ต้นน่ะปลูกเล่นๆที่บ้านคุณปลูกไปเถอะ
ครับ
ใช่ใช่
ถูกไปทำอะไร
แต่ถ้าสมมติคุณจะปลูกไร่หนึ่งสมมติแกมีที่ไร่หนึ่งเราปลูกยางพาราตอนนี้ราคาก็ตกปาล์มราคาน้ำมันปาล์มราคาดีหรือมะม่วงเราปลูกได้ ไอ้ที่จะปลูกไปดูก่อนว่าแถวโรงพยาบาลบ้านเราเขาใช้สายพันธุ์อะไร
หรือผู้รับซื้อเขาใช้อะไร
ใช่
ผู้รับซื้ออยู่ไหน
เอาคนรับซื้อใช่
ผู้รับซื้ออยู่ไหน
ใช่
แล้วผู้รับซื้ออยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
รัฐบาลรับซื้อไหม
ต้ องไปถามสิพี่ไม่ได้เป็น
รัฐบาลที่ไหนเขารับซื้อคะ
ไม่รู้ไงรัฐบาลรับซื้อไหม
รัฐบาลนะ ต้องไปถามกระทรวงอะไรอะคะ
ต้องศึกษา
ผู้รับซื้ออยู่ไหน
ใช่อยู่ไหนอะคะประเทศไทยผู้รับซื้ออยู่ไหนอะ
แสดงว่าจริงๆแล้วที่เราคาดหวังว่ามันจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจช่วยให้ครัวเรือนมีรายได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟนี่มันก็ ยังไม่ใช่นัดเร็วนี้
ก็ผู้รับซื้ออยู่นะ
ต้องหาผู้รับซื้อก่อน
ตุ่มซื้อไหมตุ่มซื้อไหมกูจะไปขายให้ตุ่ม
ตุ่มซื้อตุ่มก็นอนทั้งวันเลยครับผม
สองต่อจากนี้นะ จะส่งออก
ส่งให้ใคร
ไปได้ที่ไหน ส่งให้ใครไม่เท่าไหร่เพราะว่ากัญชาเนี่ยกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันมีอยู่
มันก็มีอยู่อย่างอเมริกาเองก็ไม่ได้เสรีทุกรัฐถูกไหมครับแค่บางรัฐเท่านั้นเอง
ยัง ไม่ครับตอนนี้ปลดไป33รัฐ
อ๋อ
ครับ
เอางี้แคบลงมา
แค่มาแค่ไม่
แคบลงแค่ที่บ้าน
งั้นพี่มดต้องเอาทั้ง2 ชั่วโมงนะเนี่ยสัมภาษณ์พี่เนี่ย
เอาแค่ที่บ้านเอาแค่ที่บ้านปลูกใช้ในบ้านตอนนี้ให้ปลูกแล้วทุกบ้านปลูกได้6
โอเค
ต้นแล้วแล้วปลูกทำไมปลูกไปใช้ทำอะไรในบ้าน
ปลูกไปก็คือว่ากัญชาเนี่ยมันทำให้การรับรสชาติอาหารดีขึ้น
อ้วนเปล่าๆ
หนึ่ง
เฮ้ยมันลดคอเลสเตอรอล
อ้วนกับรถเบาหวานเปล่าๆ
เอาไปทำอะไรได้บ้างในบ้าน
อย่างอื่นก็ช่วยทำให้นอนหลับพักผ่อนสบายนะครับ
ผมได้ยินว่าบางคนก็เอาใบมาต้มเป็นชากินเพื่อสุขภาพ
ได้ครับได้ต้มเป็นชาใส่แกงใส่อะไรได้
ดีมาก อย่างแม่แกกินได้
ครับ
แต่ไม่ต้องใส่เยอะใส่พอประมาณ
ใส่ได้ ใส่ประมาณ3 ใบ 5 ใบ
มันมีตัวผู้ตัวเมียอีกนะตัวผู้ใช้ได้ไหม
ไม่ต้องไปสนใจตัวผู้ตัวเมีย
ไม่ต้องสนใจเลย
ครับไม่ต้องสนใจแต่ใครอะโชคร้ายไปปลูกกัญชาตัวผู้แล้วก็ใครปลูกตัวผู้ต้องรีบฆ่ามันนะถ้าบ้านมีตัวเมีย
ดอกมันนะถ้ามัน
ฟัง
งั้นพังหมด
ถ้าคุณปลูกกัญชาตัวผู้
นี่ไงอุ้ยรายละเอียดเยอะว่ะ
เท่ากับคุณโง่นะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
คุณมี
ปลูกผิดไม่มีประโยชน์
อีฝ่ายพ็อปมึงฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
เพราะมันไม่มีดอก
สมมติมันมีกัญชาตัวผู้มึงต้องไปฆ่าทิ้งซะนะ
คือ
เพราะกัญชาตัวเมียถึงจะมีมูลค่า และกัญชาก็ไม่มีตุ๊ด
มี
มีไหม
กัญชามีตุ๊ดอีก
มี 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 มี
จริงเหรอ
มี มี
กัญชามีกระเทยอีก
มี มี
แล้วกระเทยมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์
ได้อยู่
กระเทย
ต้มไปกิน
เห็นไหมกระเทยมีประโยชน์ในทุก
เลิศ
ได้
วงการ
ผู้ชายไม่มีประโยชน์
ได้ได้
สรุปผู้ชายไม่มีประโยชน์กระเทยกัญชากระเทยมีประโยชน์ยังไง
ได้ ได้ มีประโยชน์เอาไปกินไปอะไรแต่ขายไม่ได้เขาไม่รับซื้อ
กระเทยขายไม่ออกเนี่ยเหรอ
ขายไม่ได้
ตายแล้ว
แต่อย่างน้อยมีประโยชน์เพราะเธอซื้อคนอื่นได้เธอไม่ต้องขาย
เอาไปสกัดได้เอาไปสกัดใจเย็นๆเอาไปสกัดได้
แต่ผู้ชายไม่มี
ตัวผู้ถ้ากัญชาเป็นตัวผู้ฆ่าแม่งทิ้งซะ
ฆ่าทิ้งให้หมดแต่เป็นกระเทยยังมีประโยชน์กินได้
กระเทยยังมีประโยชน์
ใช่ยังมีดอกไง
ยังไม่ดอก
ดอกยังไปใช้ไปอะไรได้
แล้วดูยังไงอ่ะ
ดูอาอีมโนถามดูยังไง
ฮะดูที่ไข่มัน
มโนตรวจโควิดหรือยัง ตรวจแล้วเนาะ
ไข่มัน
ดูที่ไข่
ไข่อยู่ไหน
ผู้ชายจะมีไข่อยู่ตรงง่ามมันนะคะ เมื่อกี้ลืมไม่งั้นเดี๋ยวพี่ส่งรูปให้
ที่หลังต้องยกต้นมาให้ดูด้วย
แล้วก็ชี้จุดเลยมันคืออะไรเอาง่ายผู้หญิงจะมีหย่อยๆฟูฟู
มีหมออ้อย
หมออ้อยจะมีฟูฟู
หมออ้อยสีขาวออกมาแต่ต้องส่องดูดีๆนะครับเพราะว่าบางทีมัน1
เอ้า
เดือนมันโชว์ให้ดูบางต้น2 เดือนก็ยังไม่โชว์เพศก็มีเหมือนกัน
โอ้โห
เพราะบางทีกัญชาเครียดอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้อย่างกัญชาเนี่ยเราจะส่งบางคนบอกเฮ้ยส่งต้นกัญชาให้หน่อยส่งไม่ได้กัญชาเครียด
อ๋อมันเครียด
ค่ะเครียดเดี๋ยวตาย
มันชอบร้อนหรือมัน
กัญชามันเครียดมันตัด
กัญชาเครียดอีกอ่ะ
ชอบร้อนหรือเย็นครับ
แล้วแต่ระยะเวลาครับ
แล้วแต่ระยะเวลา
ครับแต่ถ้าเป็นเขาเรียกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมหรือว่าท้องถิ่นเราเนี่ยมันจะชอบความร้อนอย่างไปปลูกในทะเล
ก็
อ่ะรุดเนี่ยแหละตัว
ทรายยังมีสิทธิ์ขึ้นนะ
มีรูปเหรอ
รุดว่าไม่ประกาศวันที่9ปุ๊บแล้วกัญชารุดตัวสูงกว่ากูอีก
ไว้ทำไมคะ
เนี่ยรุดโชว์สิเนี่ยเรื่องชั่วๆนี่ขอให้รุดบอกเถอะ
มีรูปมีรูป
มันนั่งไวเลย
นี่
อ๋อเขาจะโชว์
คุณรู้จะอธิบายว่าอะไรคะ
เนี่ย รุดมาอธิบายรุดมาอธิบายประชาชนฟังอ่ะ
มาดิ นี่ฮะ
รุดขึ้นมาอธิบาย นี่
หมออ้องหมออ้อยอะไรเนี่ยครับหมออ้อยที่ว่า
นี่คือยังไงอ่ะ
อะไร
คืออะไรครับ
รุดแล้วกัญชาต้นโตตรงเนาะ
ใช่ไหมคะ
อ๋อ อันนี้หมออ้อยเขาออกเยอะละนี่
อันนี้คือตัวเมียอ่ะ
มดดำมาดูนี่มา นี่หมออ้อยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ขาวๆตรงนี้
อันนี้อ่ะ นี่เห็นไหม อันนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตัวเมีย
อ๋อ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเส้นๆเหรอ
ใช่หมออ้อยออกสีขาวๆออกมาเนี่ยค่ะ
อย่างเงี้ยเรียกว่าตัวเมีย อย่างเงี้ยมีมูลค่าถูกต้องไหม
เพราะว่าเราจะขายดอกถ้าพี่มดขายดอกเนี่ยโอเคอย่างอเมริกาได้พาวหนึ่ง$1,000
โอ้ย
ถ้าที่นู่น
แต่ใครซื้อล่ะ
แต่ถ้าไม่มีดอกพี่มดขายใบเนี่ย ทั้งต้นเลยอ่ะได้ประมาณสัก10 เหรียญ
โอ้โห
สมมติมีดอกตรงเนี้ยในอเมริกาสมมติเราปลูกสายพันธุ์ถูกต้องนะฮะอีดอกนี่เห็นไหมเห็นป่ะอเมริกา
ครับ
พาวละพาวก็ครึ่งกิโล
พาวหนึ่งเท่ากับ
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลอ่ะ
ค่ะ
ครึ่งกิโลได้ประมาณ 30,000 บาท
ใช่
ใช่
ถูกต้องไหม
ราคาหน้า
นี่
หน้าฟาร์มด้วยนะ
ฟาร์มนะหน้าฟาร์ม
เห็นไหม ราคาหน้าฟาร์มไอ้ตัวเนี้ยฮะถ้าสมมติเป็นดอกคุณปลูกออกมาเป็นดอก ครึ่งกิโลอเมริกาเขารับซื้อ 30,000 แต่ต้องถูกสายพันธุ์และต้องออร์แกนิก
ใช่ ใช่
ถูก
ไม่มีสารเคมี
ใช่
ห้ามกัญชาเครียด
ใช่
30,000 บาทคุณคิดดูนะเราปลูกสักเดือนละกิโลเราก็มีเงิน 6-7 หมื่นแล้ว
โอ้ใช่
อืม
ถ้าสมมติเราปลูกถูกต้องนะ
อ่า
แต่ถ้าสมมติบ้าๆบอๆเป็นแค่ต้นหมดเลยได้300 บาท
เขาเอาไปทำให้สัตว์กิน
ว่า
อ้าว นี่ไงถึงจะทำเนี่ยต้องมีความรู้ให้ครบองค์ประกอบจริงๆ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่
แล้วนอกจากนั้นจะต้องมีผู้ซื้อที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ใช่ครับแต่เดี๋ยวนี้มันบ้านเราก็ตอนนี้ณเวลานี้นะพี่ไม่รู้ว่ากัน
มันต้อง
กฎหมายจะเปลี่ยนเมื่อไหร่
ครับ
กฎหมายจะตามมาเมื่อไหร่แต่ตอนนี้โอ้โหค้าขายกันร่ำรวยก็ดีใจด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ดีที่สุดก็คือว่าศึกษาเรื่องวิธีการปลูกกัญชาให้ถูกต้องก่อนอย่าเพิ่งไป
ใช่แล้วก็วิธีใช้
รีบร้อนแล้วก็วิธีใช้
ตอนนี้พี่ห่วงที่สุดคือการใช้เพราะว่าข่าวทุกเพจทุกหน้าทุกอันนี้ออกมาหมดเลยว่าคนกินกัญชาเป็นนู่นเป็นนี่ฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าสำคัญที่สุดวันนี้ขอให้ทุกคนในประเทศไทยก่อนที่จะเอากัญชาเข้าปากให้ถามคนที่เอามาให้หรือถ้าทำเองเนี่ยต้องศึกษาเรื่องของสารที่อยู่ข้างใน
อืม ศึกษา อย่างหนูอยากรู้นอกเหนือจากคนแล้วเนี่ยพวกกัญชาแมวหรือสุนัขเนี่ยมันสามารถปลูกแล้วเอามาใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ครับแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนลอง
ใช้ได้เหมือนกัน
CBD ก่อนอย่าเพิ่งลองกัญชาใครที่จะ ครั้งแรกในชีวิตที่จะใช้กัญชา ให้ใช้ CBD ก่อนเพื่อปรับ receptor แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของบริกรรมในการใช้
โอ้โทษของการใช้กัญชาแบบผิดวิธี
ก็สารพัดนะครับก็เหมือนกับเหล้าอ่ะเมาแต่
หลอน
ก็เมา
ว่า สิ่งหนึ่งที่กัญชาแตกต่างจากเหล้าชัดเจนคือไม่มีวันทำร้ายคนอื่น
ไม่ทำอะไรใครแน่นอนเพราะไม่มีแรง
ใช่ครับ ไม่มีแรงแล้วก็
มันจะเมาแล้ว
จะอารมณ์ดี
ชิว
อยากจะพักผ่อนอารมณ์ดี
ค่ะ จะ ไม่แบบเวลาเราเมาเหล้าเราจะโมโหเราจะคึกแต่เมากัญชานี่จะยิ้มจะกลัวแล้วก็ตากับหูนี่จะกลาย
สล็อต
จะเป็นมิตร
เป็นทิพย์
ณวันนี้กัญชาเราถูกกฎหมายแล้วอยากจะบอกเดี๋ยวเราจะต้องเชิญคุณมาอีกแล้ววันหลังอ่ะ
ไม่บ่อยเลยล่ะเพราะมันแค่ไม่พอ
วันหลังคุณจะต้องมาแจกต้นกัญชาในรายการเราให้คนดูแชทปลูกกัญชาแล้วรวยหน่อยขอสัก100 ต้นได้ไหม
ว้าย
ได้
ว้าย
ได้ถูกสายพันธุ์ได้วิธีการที่ปลูกถูกต้อง
ใช่เพราะตอนนี้ยัง
แล้วมีที่ซื้อ
แล้วรับซื้อด้วย
ใช่รับซื้อด้วยค่ะเลิศของเรา
เนี่ยจบ
โอ้กูไปอยู่
รับซื้อ
เนี่ยครบองค์เลย
บ้านตุ่มหมดแล้วล่ะอีดอก100 ต้นน่ะ
แต่ต้องถูกสายพันธุ์นะ
ใครนะผู้ชมบริการ
กูกลัวไปอยู่บ้านตุ่มกับบ้านแจ็คจังเลย
ค่ะ
มันตุ่มปลูกไม่ได้เคมีเยอะ
เนี่ยต่อไปก็ต้องสอนทางพิธีกรสอนวิธีการกัญชาเข้าร่างกายสูบเป็นยังไงกินเป็นยังไงหยดเป็นยังไงอยู่กับร่างกายอะไรเท่าไหร่พวกเนี้ยคนไทยต้องมีความรู้ค่ะ
ต้องมีความรู้ตรงนี้
ต้องมีความรู้สำคัญมาก
ในอนาคตเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันวันนี้อยากจะบอกคนไทยไงฮะกัญชาถูกกฎหมายแล้วมาดำวันนี้กลับมาทำงานวันแรกตัวเองตลอดระยะเวลาโควิดที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
หยอดไหม
ชีวิตอยู่กับกัญชามาตลอด
หยอดถึงว่าหายเร็ว
อ๋อหยอดใช่ไหมพี่ อืม
หายเร็วจริง
หายเร็ว
เราต้อง
หายเร็ว5
5 วัน
ฟื้น
วันเนาะ
นี่ 10 วันนี่5
ค่ะ
ครับ
วัน
เพราะว่าถ้าเราไปศึกษา5มหาวิทยาลัยแพทย์ของอเมริกาเขาบอกแล้วว่า CBD ช่วยฟื้นฟูลองโควิดซินโดรมค่ะ
มันช่วยแก้อักเสบต่างๆนะ
ฉันใช้ตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ฟื้นฟู ภูมิต้านทานร่างกายให้กลับมา
ถ้าสมมติอีรุทไม่เอาฟาวิให้ฉันกินน่ะฉันหายเร็วกว่านี้อีก
ฉันอาจจะหายไปตั้งนาน
หายไวกว่านี้
เอ้ยแล้ววันนี้คนไทยจะหาข้อมูลในการปลูกกัญชาที่ไหนได้บ้างครับ
ตอนนี้ก็มีแอปของทางกระทรวงสาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในเครือข่ายของเราเนี่ยค่ะกัญชาเพื่อประชาชนเราก็มีหรือไม่ทุกคนก็ติดตามที่เพจของเราก็ได้แม่มดกัญชาค่ะเข้าไป
กัญชาอะไรนะครับ แม่มดกัญชา
ครับ
ที่แม่มดกัญชาหรือว่ากลุ่มเวียงแม่มดพูดคุยกับแม่มดเรามีจิตอาสาอยู่200คนที่จะตอบทุกคำถามนะคะแล้วก็ที่ฝากไว้อย่างหนึ่งก็ระวังคนไทยเมา
ถูกต้องโอเค
แล้วก็คิดว่าจะตายหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยไม่ตายหรอกค่ะ
ได้ความรู้เยอะเลย
ไม่ตายนะ
พื้นฐานก็ดูแลตัวเองไป
นะฮะ แน่นอนครับนี่แขกแรกครับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะฮะแหมเหมือนแกล้งกูเลยนะฮะ ทุกเบรกทุก แน่นมากๆขอบคุณแขกเบรกแรกแม่มด
มีทุกเบรก
ค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณครับแม่มด
กัญชา
ค่ะขอบคุณค่ะ
กัญชาขอบคุณครับขอบคุณครับ
เบรกที่สองแป้งออนจีลา
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่แป้งสวัสดี